D J Ray Gobs Remix.
보란 듯이 무너졌어. 바닥을 뚫고 저 지하까지 엊그자락 잡겠다고 저 높이 두 손을 뻗어봐도 다시 캄캄한 이곳에 light up the sky. 두 눈을 보며 kiss goodbye. 실컷 비웃어라 꼴 좋으니까 이제 너의 하나 둘 셋. How, how you like? How you like? You now look at me. Look at you now look at me. Look at you now look at me. How you like that now? Look at you now look at me. Look at you now look at me.
สวัสดีครับ ร้านอาร์มออโต้ซาวด์ตาคีนครสวรรค์นะครับ จำหน่ายและติดตั้งนะครับเครื่องเสียงรถยนต์ฟิล์มกรองแสงนะครับลำโพงบลูทูธชุดคาราโอเกะนะครับ วันนี้ผมพามาชมอีกหนึ่งชุดครับสำหรับสายยกสายแบกนะครับ หรือตามเทรนด์นะครับในยุคนี้ก็จะเป็นลำโพงบลูทูธ DIY นะครับ แต่รุ่นนี้ผมออกแบบแล้วก็เปิดตัวคลิปนี้เป็นคลิปแรก ผมออกแบบทำให้ลูกค้าในสำหรับคนที่มีงบน้อยงบประหยัดนะครับ แต่อยากได้ อยากได้อยากมีให้มันทันสมัยเข้ากับยุคแบบว่ายุคนี้ลำโพงบลูทูธ DIY แบบนี้กระแสมาแรงนะครับ แต่ถ้าเป็นบลูทูธที่เขาทำกันราคามาค่อนข้างสูง เพราะว่าวัสดุอุปกรณ์มันค่อนข้างสูง แต่ตอนนี้ผมออกแบบใหม่ให้นำเครื่องเสียงอุปกรณ์เครื่องเสียงรถยนต์บ้าง แล้วก็เครื่องเสียงกลางแจ้งบ้าง มาประยุกต์มารวมกันอยู่ในตู้ใบนี้ ให้ลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้ลำโพงบลูทูธ DIY หรือ
D J Ray Gobs
ลำโพงบลูทูธไปฟังในบ้าน สายปาร์ตี้ร้องคาราโอเกะหรือจะเป็นพวกพ่อค้าแม่ค้าก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้ออกแบบมาครบครัน ในราคาที่ประหยัดตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวผมจะพามาชมว่ามีอะไรบ้างสำหรับคนที่งบน้อยและอยากได้นะเป็นลำโพงบลูทูธ DIY ตัวนี้นะครับ อยากได้สีไหน ลาย สีหนังเรามีให้เลือกแล้วก็ในเรื่องของผ้าหน้าตะแกรงเราก็มีให้เลือกเหมือนกัน แต่ผมจะพามาเจาะรายละเอียดก่อนว่าตัวนี้มีอะไรบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่เนาะ สำหรับคนที่งบน้อยแล้วอยากได้ลำโพงบลูทูธ ดี ไอ วาย แบบนี้สวยหรูนะครับดีไซน์สวยหรูเสียงดี ในราคาที่คุณสัมผัสได้นะครับตัวนี้ ก็รายละเอียดนะครับ ตัวนี้จะมีแบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์หนึ่งตัวนะครับอยู่ด้านใน ซึ่งผมก็ต่อลัดวงจรให้เรียบร้อยมีสวิตช์ปิดเปิด ให้เรียบร้อย แล้วก็แอมป์บลูทูธตัวนี้จะใช้เป็นแอมป์บลูทูธ สองจุดศูนย์ เป็นแอมป์ full range นะครับตัวนี้ก็จะเสียบไมค์ได้สองช่อง เอฟ เอ็ม ได้ ยู เอส บี บลูทูธนะครับ แล้วก็ปรับเสียงได้เสียบไมค์ได้ครบเลยตัวนี้ แล้วก็ด้านหลังผมจะมีเป็นช่อง เสียบชาร์จแบตไว้ให้ เป็นช่องเสียบชาร์จแบตไว้ให้ลูกค้าก็สามารถเสียบชาร์จแบตได้เลย แล้วก็ตัวนี้ แบตต่อเข้าวงจรแอมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เรียบร้อยเลย แล้วก็ในเรื่องของแอมเราจะมีรีโมทให้แอมตัวนี้ก็ถือว่าฟังก์ชันครบนะไม่ว่าจะเป็นบลูทูธ ยู เอส บี เอส ดี card อะไรได้ทุกอย่างเล่นได้ทุกอย่าง เสียบไมค์ร้องเพลงได้ต่อโทรทัศน์ต่อคอมได้นะครับ แล้วก็ แบตตัวนี้ถ้าใช้งานเปิดยาวๆก็ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงได้สบายนะครับสำหรับแบตตัวนี้ สามพัน มิลลิแอมป์ ส่วนดอกลำโพง ดอกลำโพงเราประยุกต์นะครับประยุกต์มาใช้เป็นดอกของ แกนร่วมสามทางของรถยนต์นะครับขนาด หกจุดห้า นิ้ว เป็นดอกของรถยนต์แล้วก็ ตัวนี้ไฮไลท์เลยอ่ะผมเอามาทำเป็น ระบบ เป็นระบบสามทาง full range อย่าง สมบูรณ์ก็คือ ตัวเนี้ยมันจะมีกลางเบสกลางแหลมออกครบอยู่ตัวนี้แต่ผมจะตัด
Best Best Premaster.
ใช้แค่เบส เบสแล้วก็ตัวตรงกลางนี้ผมจะใช้เป็นเสียงกลาง ตัวนี้เป็นเบสตัวนี้เป็นกลางแล้วก็ตัวนี้ผมจะมาเก็บเสียงแหลม เพื่อให้เสียงที่ออกมาครบรส ครบรสมากที่สุด ก็จะออกเป็นเบส กลางแล้วตัวนี้จะออกเป็นแหลม ตัวนี้ก็เพิ่งเสร็จมันมานะครับ กำลัง test ก็อาจจะเก็บงานยังไม่ สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวส่งลูกค้าก็จะเก็บงานให้อีกทีนะครับ เอามันอันนี้ผมก็มาถ่ายรีวิวให้ลูกค้าก่อนว่า ตัวนี้เราประยุกต์ขึ้นมาจากเครื่องเสียงรถยนต์มาทำเป็นตู้บลูทูธ ดี ไอ วาย ให้ลูกค้านะครับในราคาที่ไม่สูงมากลูกค้าสัมผัสได้ก็จะเป็น เสียงเราจะทำเป็นสามทางที่สมบูรณ์นะครับก็ทำเป็นเบสกลางแหลมนะครับ ผมเราฟังเสียง
Tell me, Demetrius, have you ever gone fishing with your son?
ก็ถือว่าคุณภาพเสียงดีนะครับ เบสกลางแหลมครบนะ ฟังได้ทุกแนว ต่อคอมต่อคาราโอเกะได้ครบ แล้วก็สามารถร้องเพลงได้ด้วยตัวนี้ มีแบตเตอรี่ในตัวครับ เปิดได้ยาวๆถึง หกถึงแปด ชั่วโมงเลยนะครับตัวนี้ ก็ราคาตัวนี้ราคาเปิดตัวของเราอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ราคาเปิดตัว ก็สำหรับคนที่อยากเล่น ดี ไอ วาย ลำโพงบลูทูธ ดี ไอ วาย เสียงดีๆ สไตล์หรูหราดูดีนะครับ แต่งบน้อยก็แนะนำตัวนี้เลยครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมฟังครับ ตัวนี้ฟัง เอฟ เอ็ม ได้ด้วยนะครับ แต่ลูกค้าต้องไปต่อเสาอากาศผมมีสายให้ มีแบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์อยู่ในตัวนะครับตัวนี้ ก็ถือว่าคุณภาพเสียงนี่ดีเลยนะครับตัวนี้ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านอาร์มออโต้ซาวด์ตาคีนครสวรรค์นะครับ ฝากไว้อีกรุ่นนะครับสำหรับลำโพงบลูทูธ ดี ไอ วาย สำหรับคนงบน้อยนะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะไว้นะครับ แฟนเพจแล้วก็กดติดตามกด subscribe ไว้นะครับสำหรับช่อง YouTube สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ร้านอาร์มออโต้ซาวด์นะครับ ศูนย์หกสามเก้าหนึ่งเก้าแปดเจ็ดแปดห้า นะครับ ลำโพงบลูทูธ ดี ไอ วาย นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ
Tell me, Demetrius, have you ever gone fishing with your son?
No, never.
Hmm. I would have liked.
บอกเลยว่าเบสกลางแหลมนี่มาครบนะครับตัวนี้ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ